ล่าสุดนะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับกับสโมสรยูเวนตุสนะครับอาจจะทำธุรกิจนะครับในการแลกตัวนักเตะกันนะครับชาลีปาติโน่นะครับตอนนี้นะครับกลายเป็นตัวเลือกสำคัญของสโมสรยูเวนตุสนะครับสโมสรยูเวนตุสนะครับเสนอโมเซคีนนะครับแลกตัวกับชาลีปาติโน่นะครับซึ่งเวลานี้นะครับชาลีปาติโน่เนี่ยนะครับเขาคืออาร์เซนอลเนี่ยนะครับไม่อยากจะ ปล่อยให้แลกตัวกันนะครับเพราะว่าชาลีปาติโน่นะครับเป็นเพชรเม็ดงามของอาร์เซนอลเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาร์เซนอลยังคงต้องการกองหน้ารายใหม่นะครับยูเวนตุสสบโอกาสนะครับที่อยากจะใช้โมเซ่คีนแลกตัวกับชาลีปาติโน่ไปเลยนะครับก็รอดูกันนะครับว่าอาร์เซนอลจะตัดสินใจแลกตัวจริงหรือเปล่ารอลุ้นกันนะครับ